ยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องจับตามองค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าตอนนี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ออกมายืนยันอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ว่าเขาเตรียมจะพบกับคิมจองอึนอีกครั้งหนึ่ง ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ที่ประเทศเวียดนาม แต่ปัญหาคือตอนนี้ทั้งสหรัฐและเกาหลีเหนือยังตกลงกันไม่ได้เลยค่ะ ว่าจะจัดการพบกันครั้งนี้ที่กรุงฮานอยดี หรือว่าเมืองดานังดีค่ะ
ทรัมป์ประกาศข่าวนี้ระหว่างแถลงนโยบายประจำปีในช่วงสายวันนี้ตามเวลาไทย
Withdrawing from the Intermediate Range Nuclear Forces Treaty,
พร้อมกันนี้เขา ยังพูดถึงประเด็น เกาหลีเหนือว่า
or
สหรัฐ ยังคงเดินหน้าผลักดันให้เกิดสันติภาพครั้งประวัติศาสตร์บนคาบสมุทรเกาหลีต่อไป
I N F Treaty. Perhaps
ที่ผ่านมาตัวประกันชาวอเมริกันทั้งหมดได้เดินทางกลับบ้าน ไม่มีการยิงขีปนาวุธมานานกว่า สิบห้า เดือนแล้ว และหากว่าเขาไม่ได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดี ป่านนี้สหรัฐคงจะกำลัง ทำสงครามครั้งใหญ่กับเกาหลีเหนือ
We really have no choice. Perhaps we can
อย่างไรก็ตามยังคงมีภาระงาน ที่ต้องสะสางอีกมาก
negotiate a different agreement,
แต่ความสัมพันธ์ของเขากับคิมจองอึนยังคงดีอยู่
adding China and others. Or perhaps we can.
ด้านสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น อ้างแหล่งข่าวค่ะว่า ตอนนี้ทางการสหรัฐกับเกาหลีเหนือยังไม่สามารถตกลงกันได้ ว่าการประชุมสุดยอดครั้งที่สองนี้จะจัดขึ้นที่เมืองไหนกันแน่ โดยฝ่ายสหรัฐต้องการให้จัดที่เมืองดานัง เนื่องจากว่าทรัมป์เคยไปร่วมการประชุมเอเปกเมื่อสองปีก่อน และทีมอารักขาได้ตรวจสอบความปลอดภัยเรียบร้อยดีแล้ว ขณะที่ฝ่ายเกาหลีเหนือต้องการให้จัดที่กรุงฮานอย เนื่องจากว่ามีสถานทูตอยู่ที่นั่นค่ะ ขณะเดียวกันนายสตีเฟนบีกันผู้แทนพิเศษของรัฐบาลสหรัฐด้านกิจการเกาหลีเหนือ ได้เดินทางไปยังกรุงเปียงยางวัน นี้เพื่อ
As part of a bold new diplomacy,
หารือรายละเอียดในการประชุมที่จะเกิดขึ้นในอีกสามสัปดาห์ข้างหน้า
we continue our historic push for peace
โดยก่อนหน้านี้เขาก็กล่าวค่ะว่าสหรัฐพร้อมจะยุติสงครามเกาหลีอย่างเป็น
on the Korean Peninsula. Our hostages have come home.
ทางการ และยืนยันว่าสหรัฐไม่มีแนวคิดเปลี่ยนแปลงการปกครองเกาหลีเหนือ
Nuclear testing has stopped. And
ด้านโฆษกของประธานาธิบดีมุนแจอินของเกาหลีใต้ก็กล่าวแสดงความยินดีกับซัมมิตครั้งที่สองที่จะเกิดขึ้นนี้ และชื่นชมว่าเวียดนามมีความเหมาะสมสำหรับการจัดงานมากที่สุด เนื่องจากในอดีตเวียดนามกับสหรัฐก็เคยเป็นศัตรูกันมาก่อน แต่ว่าตอนนี้ทั้งสองชาติได้กลายเป็นมิตรกันแล้ว
확장한 것을 두 정상은 이미 싱가포
รายงานลับของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติที่รั่วไหลออกมาเมื่อวานนี้ก็ระบุค่ะว่ามาตรการคว่ำบาตรของ ยู เอ็น ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าไม่มีประสิทธิภาพ เกาหลีเหนือยังไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม และยังพยายามที่จะเคลื่อนย้ายอาวุธนิวเคลียร์และขีปนาวุธ เพื่อซุกซ่อนจากการโจมตีของสหรัฐที่อาจจะเกิดขึ้นได้